สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราทดลองทำอ่ามะเขือเทศ แช่บ๊วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็ก แล้วก็บ๊วยก็เป็นผงผง ก็ลองเอามาทำกิน เราผ่าครึ่งแล้วก็เอาผงบ๊วยเทเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเยอะๆเลย หลังจากนั้นก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เราไปแช่ประมาณสิบนาทีเองค่ะเพื่อนๆ โอเค เอาเข้าตู้เลยค่ะ แช่ไว้สิบนาทีเอง ออกมาแล้ว สิบนาทีแล้ว เอามาชิมดู ชิมครั้งแรกดู ลองกินครั้งแรก อืม ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยอ่ะ มันก็จะมีรสชาติบ๊วยนะคะ ผงบ๊วย แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยนี่ คงให้ผงบ๊วยมันละลายไปก่อน แล้วก็ ค่อยเอามากินนะคะ อาจจะสักประมาณ คืนหนึ่ง เหมือนที่คน คนอื่นเขาทดลองทำนะคะ แช่ตู้เย็นไว้สักคืนหนึ่งก็ได้ เพราะมันจะได้แบบ ดูดผงบ๊วยเข้าไป แต่แค่นี้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืม ทดลองเอามาทำกินนะคะ อร่อยใช้ได้เลย